สวยมาก
นี่ขุดหลุมว่าจะปลูกแตงโมยังไม่ปลูกเลย
อันนี้คือสวนคุณพันธ์นะคะ ที่เราได้เคยทำคลิปไปเมื่อตอนสองถึงเหรอสองปีที่แล้ว
เนี่ยผลงานที่ทำมาก่อนนะ
ไหน นี่ไงที่เราเสริมรากนะคะ หลังจากเสริมรากไปหนึ่งปีหนึ่งปีแปดเดือนนะพี่พันธ์
ประมาณนั้น
โอ้โห สูงขึ้นเยอะมาก
นี่หนามดำทำหนามดำ
น้ำดำเหรออร่อยไหมอ่ะ
นี่ของนีน่าตัวเนี้ย
เอาเหรอ
อืม ให้ฝีมือนีน่าด้วยนะ
และนี่คืออะไรอะคะพี่พันธ์
ฮะ
อะไรนะจำไม่ได้แล้วแขวนน้ำไว้เนี่ย
อ๋อดึงกิ่งให้มัน
อ๋อดึงกิ่ง
ให้มันตั้งฉากไง
อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ
มันจะเอาลูกก็ได้แล้วเนี่ย
ที่ ที่เราได้ทาบกิ่ง อันนี้ก็คือต้นทุเรียนบ้านนะคะพี่พันธ์นะ
ใช่ใช่
แล้วก็เนี่ยก็ช่วยเสริมรากหาอาหารตอนนั้นเราเอามาปลูกคู่กันเลยเหรอ
ปลูกคู่กัน
คู่กันแล้วก็โตคู่กันแล้วก็ ทาบเลย
นี่ก็จะเอาลูกได้เลย
โอ้โห นั่นกล้วยเหรอนะ ไหนล่ะที่มันจะเอาลูกได้เลยของเราอ่ะพี่พันธ์
เนี่ยแถวนี้ได้หมดเลย
อันนี้ก็คือ
ต้นมันใหญ่นะ
ปลูกคู่ การแขวนน้ำนี่ก็คือ อันนี้กี่ปีแล้วนะพี่พันธ์
อันนี้สามปี
ทุเรียนสามปี โอ้โห โตไวมาก อ๋อ การทำกิ่งให้ตั้งฉากก็คือการแขวนน้ำไว้ อือหือ อันนี้ถ้าเราเอาลูกเราก็เอาได้เลยเหรอพี่พันธุ์
เอาได้เลย พ่นสาร สูดสารเลย
เหรอสาร
นอกฤดูกาล
สารเหรอ ปุ๋ยใช่ไหม
มันปุ๋ยด้วยแล้วก็สารด้วย
ปุ๋ยทำทำดอกทำยอดอย่างนี้เหรอ
นะ
นี่ไอ้ขาวๆนี่คือเพี้ยไหมนี่พี่พันธุ์
ไอ้เพี้ยไก่แจ้
วิแล้วมันจะเป็นอันตรายไหมอ่ะ
พ่มดูดน้ำเลี้ยง
วิ
นี่นานไม่ได้พ่นยา
ต้องพ่นแล้วล่ะ
อืม มันจะกินใบอ่อนช่วงใบอ่อนต้องคุมให้ดี
อ๋อนี่คือตัดยอดด้วยนะให้มันเตี้ยใช่ไหม
อย่าให้มันสูงเราทำงานง่ายเราอายุมากไม่ต้องปีนต้อง นั่นอยู่
อ๋อก็คือตัดยอดลงเลย ตัดยอดตอนกี่ปีอะคะ
คือตั้งแต่ปีแรกเลย
อุ้ย เด็ดตั้งแต่ปีแรกเลยเหรอ เรากลัวมันตาย
นี่ตัดไปสามรอบแล้วนะ
ตัดยอดเลยเหรอ
อืม
อ๋อความจริงมันจะต้องสูงกว่านี้มากใช่ไหม
นี่สูงไปริบลิ่วแล้ว
โอ้
คือตัดยอดให้กิ่งมันเลี้ยงกิ่งให้ใหญ่ไง
ใจแล้ว โอเคหนูจะได้เอาสูตรนี้ไปใช้บ้าง อันนี้สำหรับอ่า เอฟ ซี ที่ติดตามตั้งแต่เราทำคลิปครั้งแรกนะคะแล้วก็นี่ก็คือเรากลับไปติดภารกิจอยู่ปีกว่าล่ะเลยกลับมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่ง ก็สวยงามมากค่ะ
นี่มาดูใกล้เลยเนี่ย กิ่งนิ้วขวานะ
พี่พันธุ์จะต้องพ่นแล้วล่ะดูใบสิ
อืม
พี่ว่า
มันก็เสียหายไม่มากก็ธรรมดามันมันกินมั่ง
เหรอ
ให้เรามั่งอย่าให้มันอย่าให้มันเอาหมด
<laughs> มันก็เรียกไม่พ้นอ่ะเนาะไอ้ไอ้ท็อปฟาร่าอะไรนั่นน่ะเรียกเรียกว่าอะไรวะ
ไฟก๊อฟคือ
ไฟท็อป
รากเน่าโคนเน่า
อืม
มันมีตัวยารักษาอยู่แต่เราอย่ารักษาเราพยายามป้องกันไว้
อืม อันนี้แถวนี้เป็นหมอนทองเหรอคะ
ตรงแถวนี้หมอนทองตรงแถวนี้หนามดำ
ไหน สองโอ้
ทางนี้ไอ้ยาวลิ้นจี่
ยาวลิ้นจี่ยังไม่เคยกินรสชาติเป็นไง
โลสองพัน มันเป็น
สองแหละเวลาที่มันเป็นลูกแล้วเราขายมันจะเหลือเท่าไหร่
ก็มันเหลือสักร้อยก็ดี
<laughs>
ตอนนี้หมอนทองร้อยหกสิบเหลือหกสิบบาทนะ นะ
โอ้นุ่นเขาตัดยอดเลยนะคะอันนี้เขาเพื่อนก็บอกว่าคุมให้ให้เลี้ยงกิ่งอะค่ะให้ต้นเตี้ยด้วยไม่งั้นจะการเก็บลำบากก็ตัดเป็นบางต้นใช่ไหมอะพี่ก็ดูความสมบูรณ์ใช่ไหม
คือ
ต้นนั้นนะก็ยังไม่ได้ตัดใช่ไหมเลย
มันให้มันโตนิดนึง
อ๋อ
คุมให้มันเท่ากันหมดไง
โอเค อืม
จบยังให้ไปดูยา จบยัง
จ้ะ
ให้ไปดูยา เรียนบ้าน
ทำไมถึงตัดล่ะคะ
เรียนบ้านนี่ก็ทาบเป็นเรียนพันแล้วนะ
เอ้าเหรอแล้วมันจะโตไหมอะ
อืม โอ้เดี๋ยวเท่าแป๊บปีเดียวเท่านี้เลยใหญ่กว่านี้อีกปีเดียว
มันจะแข็งแรงเหรอพี่พันธุ์
นี่ติดแล้วนี่
ก็มันแง่งออกมาแบบนั้น
เพิ่งตัด
ถ้าเอายอดถ้าถ้าเราจะเสียบตั้งแต่เล็กคือไม่ได้ใช่ไหม
เสียบได้เดี๋ยวไปดูต้นเสียบ
อ๋อ
ไอ้นี่คือกิ่งกิ่งเสี้ยนพันไงแต่มันอยู่ใกล้กับพี่เขาทาบนี่